เรื่องเมื่อเมื่อวานนี้ช่วงเช้าๆนะครับมีเหตุเขาบอกว่ามีเหตุลักพาตัวมีการอุ้ม
ครับผม อืม
คนนะครับ
ครับ
ขึ้นรถกระบะไปนะเหตุเกิดในท้องที่สน.ตลิ่งชันนะคุณจอมฮะ
ครับ ครับผม เหตุเกิดในช่วงประมาณสัก เจ็ดโมงสี่สิบห้านะ เมื่อวานนี้ที่วัดน้อยในแขวงแขวงและเขตตลิ่งชันนะ มีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยคือนายดนัยสุดโสมอายุ สามสิบสาม ปี ถูกคนร้าย สี่ห้า คนเนี่ยใช้รถกระบะโตโยต้า รุ่นรีโว รีโวสีขาวนะทะเบียน หก กไก่พอพาผอพึ่ง เจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่ง กรุงเทพมหานคร
นี่ฮะนี่อย่างที่เห็นในภาพนี่แหละนะครับนี่อุ้มไปแล้วนะฮะ
มี นี่ญาติคนญาติญาติเหยื่อเขาถ่ายคลิปเอาไว้
เออนี่ฮะอุ้มไปแล้วอุ้มผู้ที่ถูกอุ้มตัวคือคุณดนัยนะฮะแล้วก็กระบะคันนี้เนี่ยฮะสี่ประตูเนี่ยฮะไฮลักซ์โตโยต้าไฮลักซ์วีโว่เนี่ยนะฮะก็ขับออกจากวัดไป
เหตุ
ท่ามกลางความตกตะลึงของญาติพี่น้องฮะดูฮะเออมันเป็นยังไงฮะเรื่องราวเป็นไง
ใช่ เหตุมันอุกอาจตรงที่ว่าน้องคนที่โดนอุ้มไปเนี่ยเขามาร่วมงานมาร่วมงานบวชเพื่อน
อืม
แล้วอยู่ดีๆเนี่ยคนที่มาก่อเหตุเนี่ยกลุ่มคนที่มาก่อเหตุเนี่ยโอ้โหเนี่ยที่มันน่าอุกอาจคืออะไรรู้ป่ะเนี่ยเปิดดูเหตุปืนป
โอ้ เออื
นนะครับ
ปืนอย่างที่เห็นนี่สองกระบอกเลยฮะคนละกระบอกถือกันเนี่ยนะ
เออ ปืน ใช่ป
เออแล้วเห็นหืน้าชัดเจนด้วย
น และนี่ไม่ใช่ตำรวจนะนี่นี่พลเรือนคนธรรมดาเรานี่แหละเห็นตามตามข่าวเขาบอกว่าเป็นคนที่กว้างขวางอ่ะ
เออ เออ เออ
เอาว่ากว้างขวางในในในพื้นที่ตลิ่งชันแล้วกัน
เขาบอกว่าต่างคนก็ต่างมาร่วมงานบวช
อืม
แล้วมาเจอกัน
ใช่มีมีหนึ่งในในมีหนึ่งในผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคู่กรณีกับเหยื่อ
แล้วก็ เออ
คู่กรณีก็เหมือนกับเหมือนเคยทะเลาะกันมาก่อน
แล้วอุ้มเพื่อจะไปเคลียร์
ใช่
แต่ปรากฏว่าพอรู้ว่าอ้าวมีการแจ้งความมีการถ่ายคลิปเห็นหน้าเห็นตาหมด
ครบ ใช่ ใช่ สุดท้ายเนี่ยเขาก็
เอามาคืนใช่ไหม
ใช่เขาเขาก็พาเหยื่อคนเนี้ยไปส่งที่ห้องสืบสวนของสนตลิ่งชัน
เอา เออ
เออ
คนที่เอาไปส่งนะฮะก็คือคนที่อุ้มนี่แหละ
ครับ ใช่
นายเอกพลเอี่ยมวิสูตรนายเชิดศักดิ์คุ้มภักดีนายจตุพรศรีสวัสดิ์และก็นายนิธิกรพวงสุนทร
ครับ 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 อืม
สี่คนนะฮะพาตัวนายนายฮะมาคืนที่ห้องสอบสวนสน.ตลิ่งชัน
ครับผม ห้องสืบห้องสืบ
ห้องสืบเลย
อ่าห้องสืบเลยคนคนพวกเนี้ยเหมือนกับจริงๆก็รู้จักตำรวจในส่วนหนึ่ง
อ้าว เอาแล้วมาคืนทำไมเนี่ย
ก็กลัวไง
แล้วที่สุดท้ายก็ถูกจับดิ
ถูกจับผิดถ้าตำรวจเขาเอาเอาเอามาเอาคืนก็รับคืนนะแต่ว่าเขาแจ้งความคุณไว้แล้วนะ
เออ เออเออ
เออคุณจะคุณบอกว่าคุณแค่พาเขาออกไปเคลียร์อะไรเรื่องที่บาดหมางกันเนี่ยแต่พฤติกรรมการที่พฤติกรรมที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยมันค่อนข้างอุกอาจ
มามันชัดเจน
เออมันชัดเจน
อ่านี่ฮะเรามีคลิปเสียงนะครับของญาติของคุณดนัยเนี่ยที่เห็นเหตุการณ์ว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะเอาลองไปฟังกันนะกันครับสักพักหนึ่ง
อืม ครับ ครับ อืม
เพราะว่าเหตุเหตุนี้แหละเพราะว่าหนูถามเขาไงว่าพี่มาทำพี่มาทำพี่หนูเรื่องอะไรเขาบอกว่าพี่เองอ่ะสั่งให้คนไปกระทืบน้องข้าในนั้นหนูเลยบอกว่าพี่รู้ได้ยังไงเขาบอกว่าคนในนั้นบอกมาหนูบอกว่าพี่หนูไม่เคยไปรู้จักเลย น้องพี่อ่ะพี่หนูก็พูดอยู่ว่าเขาไม่รู้จักเขาจะไปสั่งได้ยังไงถูกไหมพี่อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่างั้นก็ขอโทษแล้วกันเป็นการเข้าใจผิด
อ่าแล้วมีการเคลียร์แล้วเรายอมไหม
ไม่ยอมค่ะ
เคลียร์ด้วยเหตุผลอะไรเคลียร์ด้วยว่าตังค์หรือว่าอะไร
เคลียร์ด้วยคือตอนที่เขายังไม่ไม่พาตัวพี่หนูมาที่โรงพักนะคือว่าหนูโทรถามว่าพี่หนูโดนอะไรไหม
ใช้ตังค์หรือเปล่าใช้ตังค์ในการเคลียร์หรือว่า
ทำอะไรพี่หนูไหม ใช่อ่าตอนนั้นน่ะยังไม่ได้ใช้ตังค่ะคือว่า จะให้เขาเอาพี่กลับมาว่าพี่ทำอะไรพี่หนูไหม เขาบอกว่าไม่ได้ทำหนูก็ถามพี่พี่เต้โดนอะไรไหม พี่โดนอะไรไหมคือพี่เต้บอกว่าไม่ได้โดนเขาไม่ได้ทำคือตอนนั้นน่ะเขาเอาไปไหนแล้วไม่รู้นะแต่คุยในโทรศัพท์ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ทำอะไรเลยหนูก็เลยบอกว่าโอเคถ้าพี่ไม่ได้ทำอะไรพี่หนูอ่ะเอากลับมาที่สอนอแล้วก็จบไป
อืม
จะไม่มีการแจ้งความอะไรทั้งนั้น
สุดท้ายแล้ว
ก็จบไป
เอากลับมาส่งไหม
แต่ว่าตำรวจอะบอกว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นละคือจบไปแต่เรื่องปืนอ่ะเขาจะดำเนินคดีให้ที่ว่าหนูมีหลักฐานว่าถ่ายรูปแล้วเขาเอาปืนขึ้นมายิงบนฟ้าอะไรอย่างเงี้ยคือตำรวจอ่ะเขาจะเดินเรื่องให้เต็มที่อยู่แล้ว คือเขาพูดว่ามันเป็นแยกเป็นส่วนไปพอปุ๊บ มา มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงพี่ ภาพแบบว่า แบบ
นั่นแหละฮะก็เล่าเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะครับผู้ที่ถูกอุ้มไปเนี่ยเป็นลูกชายของเจ้าของร้านอาหารทะเลด้วยนะ
ที่ชื่อดนัยหรือชื่อเต้นี่นะที่ในคลิปนะอ่า
เออ ใช่ครับเนี่ยแล้วสุดท้ายเขาก็เอ่อเอามาคืนแล้วก็แต่ว่าตำรวจเขาแจ้งข้อหานะคุณจอมฮะ
เอ้ยผมผมเพิ่มเติมนิดนึงไอตัวนายเอกพลที่เป็นหนึ่งในคนอุ้มอ่ะเขาเขาสารภาพเหมือนกันนะเขาบอกว่าเอ่อ
ครับ อืม
รู้จักกับเต้แล้วก็โมโหเต้ที่ว่าเต้เนี่ยเข้าใจว่าเต้เนี่ยไปสั่งเพื่อนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยไปทำร้ายลูกน้องของตัวเอง
อืม อ๋อ
เออเขาบอกว่าที่ทำไปเพราะเหตุอย่างนี้ก็คืออ้างประมาณนี้แหละ
อืมอืมอืม
อืมแต่สุดท้ายสุดท้ายเนี่ยคนอาจจะสงสัยว่ามันจะต้องโดนข้อหาอะไรบ้าง ข้อหาเนี่ย ลักษณะจริงๆก่อเหตุเนี่ยเข้ากักขังหน่วงเหนี่ยวนะแต่ด้วยด้วยความที่ว่าทางผู้เสียหายเนี่ยเขาไม่ติดใจเอาความตำรวจเลยดำเนินคดีข้อหาเดียวคือร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาตดำเนินคดีไอ้สี่ห้าคนนี้ไป
ครับ อืม อ๋อโดนไหม เหรอ
ครับผม
เอออ้าว